แม้ไม่แต่งกับเศรษฐีก็รวยอยู่แล้ว แท้จริงมีอู่และปั๊มน้ำมันของตัวเอง ชีวิตของรถเมล์คะนึงนิจมีฐานะที่ไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าอยู่วงการมานานมากจริงๆค่ะสำหรับเธอคนนี้ผลงานของเธอบนจอทีวีนั้น เราหลายๆคนอาจจะได้เห็นกันบ่อยแน่นอนสำหรับรถเมล์ที่มีที่มาของชื่อเล่นคือที่บ้านเป็นอู่รถเมล์รถประจำทางร่วมบริการสาย ยี่สิบห้า แต่ปัจจุบันได้ทำกิจการปั๊มน้ำมันแทน และเป็นครั้งแรกกับการเปิดบ้านให้ได้ชมดาราสาวรถเมล์คะนึงนิจถือเป็นบ้านเกิดของสาวรถเมล์เลย โดยเจ้าตัวใช้ชีวิตอยู่บริเวณปากน้ำสมุทรปราการ ตั้งแต่เล็กจนโตที่สาวรถเมล์ใช้ชีวิตตั้งแต่เกิดจนโตที่นี่ โตมากับญาติที่เป็นผู้ชายอีกแปดคน จึงทำให้สาวรถเมล์ในวัยซนจนได้แผลกันเลย ส่วนบริเวณบ้านมีการเพาะต้นไม้ ผลไม้หลากหลายชนิด และต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา พอเข้าสู่ตัวบ้านก็รู้เลยว่าเป็นบ้านคนจีนแท้ๆ เพราะการตกแต่งทุกอย่างเป็นแบบจีน สวยร่มรื่นน่าอยู่สุดๆเลยจ้า แต่ปัจจุบันนั้นสำหรับรถเมล์คะนึงนิจ ที่ได้เห็นทั้งในบทของนักแสดง พิธีกร และยังมีกิจการของตัวเอง อีกทั้งเมื่อปลายปีที่แล้วยังได้ลั่นระฆังเข้าพิธีวิวาห์กับบอลสุเมธ สามีหนุ่มนอกวงการเมื่อไม่นานมานี้ รถเมล์คะนึงนิจก็ได้โพสต์ภาพเรือนหอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นมุมต่างๆ ภายในบ้านที่บอกเลยว่าน่าอยู่สุดๆ โดยเฉพาะโซน classroom เพราะอยากเพาะต้นไม้ในบ้าน เลยเจาะเพดานทะลุกับชั้นสอง เพื่อให้บรรยากาศดูปลอดโปร่งและมีแสงส่องถึง ส่วนการตกแต่งบ้านนั้น สไตล์ loft ที่มีทั้งความสวยเท่แบบดิบๆผสมผสานไปกับเฟอร์นิเจอร์แนววินเทจเข้ากันได้อย่างลงตัว อย่างเช่น ปัจจุบันได้ทำกิจการปั๊มน้ำมัน โซนห้องนั่งเล่นมุมยอดนิยมที่รถเมล์เผยว่ามักจะให้มาใช้งานเป็นประจำ แถมด้านข้างยังมีเปลไว้ นอนเล่นชิลๆอีกด้วย เรือนหอของสาวรถเมล์นั้นดูมีความ loft โชว์การตกแต่งแบบเปลือยๆ แต่ก็ดูเข้ากันดีกับของตกแต่งสไตล์วินเทจ ดังนั้นจึงออกมาเท่ แต่ก็ดูอบอุ่น เพราะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้วัสดุอันหลากหลาย สำหรับพื้นบ้านนั้น เป็นพื้นหินขัด หรือเทอราโซ ที่ไม่ใช่การติดแบบสำเร็จ แต่เป็นการเทพื้นที่หน้าหน้างาน แม้จะลื่นแต่ออกมาสวย เมื่อถามว่ามีแพลนมีบุตรไหม ก็ตอบเลยว่ามี เพราะว่าเรารู้ว่าในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่บอล หรือคุณแม่รถเมล์เขาก็คงอยากมีหลาน เพราะว่าที่บ้านยังไม่มีใครมีหลาน คือถ้ามีหลานเขาก็น่ากระชุ่มกระชวยหัวใจ เรื่องทายาทรถเมล์ว่าพี่บอลเฉยๆ เขาไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้าจะมีต้องแผนชัดเจนนิดนึง ซึ่งอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ คือเราก็ต้องแผนเรื่องงานด้วย แต่ถ้าวันหนึ่งเราท้องขึ้นมาก็ไม่เป็นไร เราก็แฮปปี้ เราก็มีความสุขดีใจ เราพร้อมอยู่แล้ว ที่แพลนไว้ก็น่าจะมีสักสองคน แต่แม่รถเมล์อยากให้มีบุตรปีขาล